เฮ้ยเฮ้ยเขาบอดิ เขาบอดิเขาบอดิไอ้ควาย ไอ้ควายวันนี้กูเจอไอ้ควายว่ะไอ้ควายไอ้ควาย
หน่อยเฮ้ยช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย
จอนตัวกูจะได้เกิด
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ไอ้โรนอยู่ไหนโรนเล่นอยู่ไหนวะ
แม่มันจะหอมฉุย พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
เลยเลย
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
ลำไรลำไรลำไร
ปวดเลือดคอกูสาดกันเด็นเลย
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ไม่แม่นพออย่าเล่นปืนอะ
เอ้ยมึงจะแย่งกันทำไมล่ะเฮ้ย
ก็ไม้คนเดียวดิเฮ้ย
เพื่อนเด้งหน่อยเพื่อนข้างนอกอ่ะเด้ง
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
เดี๋ยวกูอินาโมแม่งเองเย็ดแม่
อินาโมพ่ออีบอกนะประธานกูตายเนี่ย
ไม่รู้จัก
ประธานกูปะเนี่ย
ไม่งามไส้
อินาโมไอ้เหี้ย
ตัวอะไรวะกดรูปอะไรวะกดรูป
เจเจเออใครยิงกูวะลีอยู่ก็ลีอยู่ ลีอยู่ลีอยู่ลีอยู่ สาระอะไรวะเนี่ย
พี่ซินมาเหรอพี่ เออเออ
สิบเอ็ดคิวละสิบเอ็ดคิวละ
ไปตามเลย พี่ชุบตรงนั้นดิอุ้มชุบดิอุ้มชุบดิเพื่อน
ช่วยเดี๋ยวช่วยช่วย
โดน
จ่อล้น
โดนกู
อา
เอาหมดอ่ะกู
อา
เว้ย
อานอน อานอนสองอา
มีปัญหาแล้วเอาอย่างนั้น
เอาเอา
พี่เปิดอะไรซ้อนเปล่าพี่ดูทางไม่
เอา เอาเอามึงเนี่ยแหละจำได้เอากูนอนเมื่อกี้
หนีไปไหนมึง
มึงเนี่ยแหละ
เอ้าตายขไม้ใครอ่ะ
มึงจะไปกลัวแม่งไอ้เหี้ยควยขยะไอ้เหี้ยเหี้ยเนี่ยปลาป๋อง
มึงช่วยเพื่อนดิ
เริ่มตะโกนช่วยเพื่อนดิไม่มีควยเลยเลยน้องไอ้สัตว์บอกตรงหมดโรงเรียนไอ้ควย
มือตีว่าตีว่า
เปลี่ยนไมค์ก่อนเดี๋ยวกูโดนแบน
เจออินเฉยเลยจบเลย
สูงกว่าเพื่อนเล่นเลย
ไปชูให้ชูให้ชูให้มา
ไหวละ
ไอ้เหี้ยหมด
สิบสองคิวอยู่ที่กูสิบสองคิวอยู่ที่กู
ไอ้ผมจัดการให้
สนามบาสสนามบาสสนามบาส
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
โง่ตัด
วับ
โง่ไอ้สัตว์
วับ
อุ้ยโทษโทษโทษเฮียเฮียเอาเลย
โง่ไอ้สัตว์
เชียโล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 
อุ้ยกูตายเอ้าเฮียตายคู่เป็นไปได้ไงวะ
ชุบเพื่อนเรามาชุบเพื่อน
ฮัลโหลน้องสาว
โง่ไอ้สัตว์
โง่ไง
แล้วชุบแล้วครบด้วย
เฮ้ยใครบอกกูกดจิ๋วหมวยเหี้ย
สวย
สามสามสามไปสามไป
ชุบใครวะ
สามนี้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 สามไป
เสียงพี่เปาอ่ะ
เฮ้ยมึงมึงเล่นคนเดียวดิวะอย่าลุ้มอย่าลุ้ม
โอ้ยนอนเป็นกุ้งเต้น
โง่จัดบอกให้เข้าทีละคนดิ
เดี๋ยวคนเหี้ยมันมาทีละคนไอ้สัตว์
เหี้ยจำได้กูนอนไม่ได้
กูมาทีคนมันตีกูตายตายตาย
ยังไม่ได้ทำอะไรนะ
เฮ้ยมึง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
จริงไหมเนี่ยไม่ไม่กล้าเถียงกูด้วย
เอ้ยบอกกันเนาะเล่นไม่มิดเอ้ยก็คอนเซ็ปต์กว่า
แม่งมาเยอะ
งั้นสอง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 
คมแฝก
เอาให้หมดเอาให้หมดไอ้สัตว์ให้เหลือเอาให้หมด
งั้นสอง
เอาให้หมดเอาให้หมด
พาช้างถือคมแฝกอุ้ยเฮียโดนเฮียกูเฮียขอโทษชุบก่อน
ฮัลโหลพี่แม่ไม่ตายยังครับ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงเล่นมึงชุบเพื่อนด้วยดิวะเหี้ย
จับเปล่า
เฮีย
เอาให้หมดเอาให้หมดเพื่อนเอาให้หมด
เฮ้ยกูสี่แม่งเลยเฮียเอ้ยเฮียผมครับ
เฮ้ยสวัสดีเพื่อนร้อนจำกูได้ป่ะ
เฮียตีหมดเลย
กูคาร์บอย
ไม่สนไม้สี่กูตีไม่ติด
ร้อนกูเอง
ไม้สี่กูตีไม่ติดเอ้ยมะนาวเปรี้ยวหน่อยมะนาว
พี่ดำช่วยพี่ดำพี่ดำ
ใจเย็นร้อน
พี่ดำใจเย็นไว้เป็นไงบ้างอาการพี่
ออกมาออกมา
โอ้ยเฮียมะนาวกูตายไม่เปรี้ยวเลย
มะนาวเปรี้ยวไหมน้อง
กระจอกไอ้เหี้ย
ครับเก่งแล้วครับ
ครับน้องครับน้องโอเคครับ
พ่อไงเออ
พ่อเมื่อแย่
พ่อไงปัญญาอ่อน
สวย
ตีทำไม
ล่วง
ล่วงล่วง
เอาให้หมด
เอาเอาเอาไอ้เหี้ยเอาเอาเอาแจกคุยเหรอฮะสัตว์
ยุบไข่วะเนี่ย
มันจะรีบทำเหี้ยอะไรวะมันมาตีกูอยู่ไหนควาย
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เฮีย
จะโดนยก
นี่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 ผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวเฮียเฮียเฮ้ยเฮียเป็นเพื่อนกูตายเต็มเลยว่ามันอะ
องพระ
ดึงเพื่อนก่อนดิมึงชูเพื่อนก่อนถู
องพระ
ตัดตัดกำลังการต่อคิว
เพื่อนหัวกู
เด็กๆไปน้อง
เราโอเค
มาแล้วเพื่อนสวน
เป็นไงโคตรตึงคือเด็กนี้คือจำลืม
ชุบเพื่อนดิไอ้ยังมองหาเพื่อนมึงชุบเพื่อนดิ
เฮ้ยมึงตีมันหน่อยดิไอ้โล้นอ่ะเอาไอ้โล้นเอาไอ้โล้นเอาไอ้โล้น
เด้งหน่อยดิเด้งอยู่เพื่อน
คนแล้วเล่นกูผิดคนแล้ว
ไอ้ดำไอ้เหี้ย
ดำชุบก่อน
ใจเย็นน้อง
ดำพ่อมึงไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องบูลลี่ด้วยไอ้เหี้ยดำแล้วหนักหัวพ่อมึงไงเฮ้ย
ทำไมไอ้ดำ
ผิวดำไงเหี้ยเอ้ย
ดำนี่
เรียกกูเรียกไอ้ขาวไง
ประธานบอกออกประธานบอก
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ไอ้ดำ
เด็กๆไปน้อง
ใครประธานบอกให้ออกวะ
ตาย
มึงเกิดไปเอาเอาเอา
เฮ้ยมึงออกมาจากโรงเรียนมันแล้วไปบุกโรงเรียนอื่นหน่อยมึงไม่เบื่อไงวะ
ไปดิไปดิไปดิ
ลวงลวงสามแม่งดิ
ทำโลนี้
ทำดิทำดิ
ข้างในดิมึงเข้าไปช่วยข้างในดิ
ตาย
กูทำแล้วกูทำแล้วกูทำแล้ว
ลวงไอสัตว์ลวงลวงสามมันดิมึงเข้าทีละคนดิสัตว์ไม้แม่งสามคนมึงบ้าเปล่าตามนี้คนเดียว
มึงเข้าไปช่วยข้างในดิมึงเข้าไปช่วยข้างใน
ไม้คนเดียวดิไม้คนเดียวดิ
ถอยกูถอยกูถอยกูเองถอยกูเอง
กูถอยอยู่
ถอยกูเองถอยกูหัวขาวหัวขาวสัตว์เอ้ยมึงเข้าทีละคนดิเฮ้ย
ถอยถอยเลยถอยถอยถอยไปไป
ไปไปไป
ออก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 ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้เนี่ย
กูไม่ตาย
เฮ้ยถอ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 ย
เป่ายิงดิเป่า
กลับพอแล้วเราคุมแล้ว
ฮัลโหลมันยิงกดไอ้สัส
ไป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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้วถอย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 มาช่างมา
ด้วยดีก่อนมันยิงกด
เอ้ยเอ้ยกูยิงผิด
กูยิงใครวะเนี่ยกูขอโทษนะกูขอโทษนะกูยิงใครเนี่ยขอโทษโทษโทษ
เมื่อกี้มึงยิงกดเพื่อนกูทำไมอ่ะ
พี่เปาพี่เปา
ยิงกดใครกูยิงกดใครวะกูเพิ่งมาเลยกูยิงกด
ไอ้เปามึงดูดิเปา